ฮึบ อู้ อู้ยบักเหลืองเหลืองงามๆเลยครับพี่น้องผมพุ่น ครับพี่น้องผมก็ต้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องรอบบรรยากาศยามมื้อเช้าๆจักหน่อยนะครับพี่น้องผม มื้อนี้ออกบ้านมาตีห้าห้าสิบ <laughs> ตะเวนขึ้นบักสูงแล้วพี่น้องเอ้ยมายามจั่นพี่น้องผม หลังจากมื้อวานนี่ฝนตกบ่ฮู้ว่ามันสิหมานหรือบ่หมานนะครับพี่น้องผม รุ่นหลังแรกครับผม หลังแรกเป็นจั่งใด หุยลั่น ลั่นครับพี่น้อง นั่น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  เอาแล้วหลังเก่าหลังหมาน หลังนี่ส่วนมากมันสิถือกแต่ปลาดุกนะครับพี่น้องผม อุ้ยก็เป็นเปียกๆวะ อู้ ได้การละ อู้เป็นเปียกๆพี่น้องผม คือเปียกวะคือเปียกๆ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น คือเม็ดเถอะวะ ซิงอู้หู ได้การละ ได้การละพี่น้องผมอู้ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก ในผู้ค้า ฮึบ อู้ อู้ยบักเหลืองเหลืองงามๆเลยครับพี่น้องผมพุ่น ปาดปาดปาด สุดยอดสุดยอด อืม นี่แต้มแรก ดุกอีกแล้ว สุดยอด ไปยามอีกต่อไปครับเหลืออีกสามหลัง เอาหลังหมานเป็นไดหลังหมาน หลังหมานหลังหมาน อุ้ย พี่น้องเอ้ย คือลันข้างวะ อุ้ย พลาดเลยพี่น้องพลาดเลย โอ้ ลั่นแล้วลั่นแล้วบัน อันนี้ก็เฮ็ดว่าเป็นแต่ เอาปลาเถอะดิ ไล่มันก็ได้ คือมิดแต่ละ โอ้ยบ่มีหรอ
คือฝนมันว่านอยู่บ่เนาะ ฝนตกห้ามนี่ลั่น
<laughs> หนูแล่นเหยียบมันวะ เออลุกกันกันวะ
ฝนตกห้ามมันหนักกันขี้ดินเปียก ลั่นบ่จักแหล้ว
โอ้ยหล่นไม้มื้อเช้า เอาพี่น้องผมสำหรับเสาร์นี้ได้มาแต้มเดียวนี่แหละพอได้ปนนะครับพี่น้องผมนอกนั้นลั่นกับบ่ถือกับลั่นขังนะครับพี่น้องผม เอายังพบยังพอกันไหมครับพอได้อยากได้กินอยู่คลิปนี้ฝากพี่ตะน้องไว้ซ้ำนี่แหละอายุมันคนเนียนพี่น้องผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคหมานอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนสวัสดีครับพี่น้องผม ได้กินครับ